สวัสดีพี่น้อง ผู้ติดตามฮานอยสู่คู่สู่คนเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อวานนี้ฮานอยก็เดินไปดีอยู่พี่น้องเอ้ย เดินไปดี เดินไปดี เดินไปได้อยู่พี่น้อง ขันมันไปได้เดินผ่านได้อยู่เนาะพี่น้องเนาะ ซ้ำนี่ก็ได้ผ่านไป แปลว่าผ่านได้อยู่ ก็คือ เอาก่อนสิว่า วันที่ 9ไปก็เบิ่งวันที่ 8ก่อนนะพี่น้องเนาะ สิฮู้จักว่าผ่านอยู่ไสแน่เนาะพี่น้องเนาะ เอาเบิ่งไปเบิ่งไป ผ่านอยู่หม่องใดแน่ พี่น้องฮู้จัก ทบทวนให้พี่น้องฮู้จักก่อน ฮานอยวันที่ 8 เมษา 2567 เฉพาะกิจ จับคู่ 19 65 08 เขารูดศูนย์พี่น้องได้ 05 กาชาด 34 35 73 วิ่ง 34 กลมเด่น 34 รอง 73 หลุดพี่น้องกาชาด พิเศษ จับคู่ 28 90 95 วิ่ง 8 28 กลมเด่น 28 รอง 95 เข้าเก้าเข้าห้าพี่น้อง เขารูดเก้ารูดห้าเด้อพี่น้องเด้อ ได้ 75 49 แล้วก็ ปกติ จับคู่ก็มี 34 92 12 เอ้ย จับคู่ 23 92 12 วิ่ง 23 กลมเด่น 23 รอง 12 หลุดพี่น้อง VIP จับคู่ 30 90 20 วิ่ง 30 กลมเด่น 30 เข้า 3 เข้ารูด 3 พี่น้อง แต่มีสองเด้งนะพี่น้องเนาะ คือ 83 กับ 36 เอาพี่น้อง มื้อนี้ถือว่าได้หาผ่านหารูดเนาะพี่น้องเนาะ เอาบัดนี้มาเบิ่งของวันที่ โอ้ หลายใหญ่ห่าง วันที่ 9เด้อพี่น้องเด้อ ของมื้อนี้ ปล่อยตะเช้า ปล่อยตะเช้าเลยให้พี่น้องได้เห็น ได้แคปหน้าจอกันไว้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นำแน่เด้อ เข้ามาเบิ่งหลายๆคนแหน่ พอได้เบิ่ง พอได้เป็นค่าปลาทู ค่าหมู ค่าไก่พี่น้องนั่นละ พอได้เป็นค่าสมุดปากกาหลวงพ่อ ปู่หลวงปู่ จับคู่ ลาวฮานอยเฉพาะกิจจับคู่ 16 รายได้บ่ทันมีเด้อพี่น้องเด้อ ปู่ก็ให้เขียนไปอยู่อย่างนี้ ให้พี่น้องเอฟซีเป็นผู้โชคผู้หมาน คันกดไลค์กดแชร์มาหลายๆ ติดตามมาหลายๆ ก็สิมีค่า ก็สิมีรายได้ดอกปู่นั่น เดี๋ยวนี้บ่ทันมีหยังดอก เฮ็ดไปตามนี้ละ ให้พี่น้องได้เบิ่ง พี่น้องได้ร่ำได้รวยซะเกิน ผู้ใดรวยกะ มือใหญ่ก็รวยหลายล่ะพี่น้อง มือหน่อยก็รวยหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ 90 วิ่ง วิ่ง 16 16 วิ่ง สามตัว 0 1 6 1 9 0 190 สามตัว 016 190 วิ่ง 16 กลม 16 ล่อง 90 ตัวกลมตัวร่องนี่สำคัญเด้อพี่น้อง เบิ่งดีๆ เด้อ จัดการกันเองเด้อ มันสำคัญ คุณภาพบ่เกินกันเด้อพี่น้องเด้อ ไปซ้ำกันแต่แห่งบ่ว่าสองกลม พี่น้องพิจารณาเอา เบิ่งเอา เป็นตัวรูดทั้งสองคู่นั่นนะพี่น้อง เบิ่งเอา ตัววิ่งตัวรูดตัวจอทั้งหมดนั่นล่ะ อยู่ในหั้นละ ทั้งสามคู่นั่นล่ะ แต่ว่าตัววิ่งมีสองคู่ ตัวกลมกับตัวร่องนั่นล่ะ ตัวกัน เป็นตัวจอไป อยากรูดก็เอาไปรูดพี่น้อง บ่เป็นหยัง กาชาด กาชาด จับคู่ จับคู่ 94 94 97 90 วิ่ง วิ่ง 94 สามตัว 094 094 490 490 094 94วิ่ง กลม 94 ร่อง 90 พิเศษ พิเศษ 43 43 01 01 64 วิ่ง วิ่ง 43 สามตัว 643 364 364 364 643 43โอ้ย43 43คม43วิ่งเอา ร่อง64ปกติ ปกติ จับคู่83 83 23 30วิ่ง วิ่ง83วิ่ง3ตัว3ตัว083 083 830 830 3ตัว083 3ตัว83วิ่ง กลม83ร่อง30 VIP VIP จับคู่ 68 68 78 01 วิ่ง 68 68 วิ่ง สามตัว 168 168 601 601 168 วิ่ง 68 กลม 68 ร่อง 01 แคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อผู้ใดเข้ามาแล้ว เอาไปลุ้นโชคกันพี่น้อง ฮานอยวันที่ 9 เมษา 2563 <coughs> เฉพาะกิจก็จับคู่ของมื้อนี้แหละพี่น้องวันที่ 9 จับคู่ 16 35 90 วิ่ง 16 กลมเด่น 16 ร่อง 90 กาชาด 94 97 90 วิ่ง 94 กลมเด่น 94 ร่อง 90 พิเศษ 43 01 64 วิ่ง 43 กลมเด่น 43 ร่อง 64 3 ตัว 643 364 ปกติ 83 23 30 วิ่ง 83 กลมเด่น 83 ร่อง 30 3 ตัว 083 830 VIP 68 78 01 วิ่ง 68 กลมเด่น 68 ร่อง 01 3 ตัว 168 601 พี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วกะแคปหน้าจอไปเด้อพี่น้องเด้อผู้เข้ามาใหม่กะกดกระดิ่งติดตามไว้เข้ามาติดตามได้หลายพี่น้องพ่อได้ให้ผู้มียอดไลค์สูงๆแน่พ่อได้ค่าสมุดปากกานำเพิ่นแน่ได้ว่าสร้างว่าท่านใดเด้อพี่น้องเด้อว่าท่านใดเงินพอบัตรพอเบียร์เด้อพี่น้องเด้อสร้างอยู่เด้อนี่ <clears throat> ให้พี่น้อง FC ผู้ใดเข้ามาเบิ่งมาชมโชคดีโชคโชคมันมันกันทุกคู่ทุกคนเด้อเงินทองไหลมาเทมาอย่าเจ็บอย่าจน ให้พี่น้องทุกคนอยู่สุขสบายครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขเด้อพี่น้องเด้ออย่าทุกข์อย่าไข้สำหรับมื้อนี้ขอยุติไว้เพียงแค่นี้พี่น้อง ขอกล่าวคำว่าสวัสดีเด้อ